วันเชียร์คุณสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆนักเรียนชั้นป.6 ที่ไม่ได้เรียนออนไลน์พร้อมเพื่อน วันนี้ teacher มีคลิปในการเรียนออนไลน์วันนี้มาฝากเรื่อง คำภาษาต่างประเทศที่ใช้ในไทยสำหรับใครที่ไม่ได้เรียนออนไลน์กับเพื่อน แล้วก็ดูคลิปนี้แล้วก็ไปทำแบบฝึกหัดได้เลย แบบฝึกหัด teacher ให้ทำถึงหน้า 67 นะคะ ไปดูกันว่ามีคำไหนบ้าง มีภาษาอะไรบ้างที่มักมาใช้ในไทย หนึ่ง พวกเราก็เปิดหนังสือไปด้วยดูตามไปด้วยนะคะ 1. คำที่มาจากภาษาบาลีสันสกฤต 2. คำที่มาจากภาษาเขมร 3. คำที่มาจากภาษาจีน และก็ 4 คำที่มาจากภาษาอังกฤษ มีอยู่ 4 ชนิด ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าคำไหนเป็นภาษาบาลีสันสกฤต คำไหนเป็นภาษาจีน คำไหนเป็นภาษาอังกฤษ หรือว่าคำไหนเป็นภาษาเขมรใช่ไหมคะทีนี้เด็กๆไปดูลักษณะข้อสังเกตของเขา หนึ่งชนิดที่ 1 คำที่มาจากภาษาบาลีสันสกฤต เราจะสังเกตอะไร 1 คำที่มาจากภาษาบาลีสันสกฤต ข้อสังเกตลักษณะที่ 1 ก็คือมีหลายพยางค์เช่นคำว่ามารดา พยายาม และก็ภรรยา และก็ 2 มีทั้งคำที่มีตัวสะกดตรงตามมาตราและไม่ตรงตามมาตรา พวกเราก็รู้อยู่แล้วว่าคำที่สะกดตรงตามมาตราคืออะไร และก็ไม่ตรงตามมาตราคืออะไร เช่นคำว่า อภิเษก ศึกษา บุตร อัคคี ทีนี้ข้อที่ 3 มักมีตัวการัน เช่นคำว่าอาทิตย์ จันทร์ อารมณ์ 4 มักผสมด้วยอักษรคอระฆัง ชอกระเชอ ยอผู้หญิง ดอชดา ตอปะตาก ทอทฐาน ทอนางบุญโท ทอพุเท่านอเนน ทอทง พอสำเภา สอสลา สอพื้นสีรอลึ เช่นคำว่าฤทัย เศรษฐี คำว่าภาพ 5. ไม่มีรูปวรรณยุกต์และไม่มีไม้ไต่คู้ ทีนี้ไปดูคำที่มาจากภาษาเขมร สังเกตอะไร 1. มักเป็นคำที่ใช้คำควบกล้ำ 2. มักใช้คำที่เป็นอักษรนำ และก็ส่วนใหญ่ไม่มีรูปวรรณยุกต์ รูปวรรณยุกต์คืออะไรจำได้ไหมลูก รูปวรรณยุกต์ก็คือวรรณยุกต์เอกโทตรีจัตวาแต่ว่าเขาไม่มีรูปวรรณยุกต์ในภาษาเขมร และก็4มักใช้ตัวจอจานรอเรือลอลิง ยอผู้หญิงสอเสือสะกด เช่นคำว่าทูล คำว่าขจร คำว่าเจริญ ทีนี้ข้อ 5 คำสองพยางค์มักขึ้นต้นด้วยคำว่ากำ คำ จำ ชำ ดำ หรือว่าคำเขามักจะขึ้นต้นด้วยสระอำนั่นเอง ทีนี้ไปดูภาษาจีน ภาษาจีนมีข้อสังเกตอยู่2ลักษณะใช่ไหมลูก ก็คือมักเป็นคำพยางค์เดียว เช่นคำว่าเกี๊ยว คำว่าแซ่ คำว่าเจ๊ คำว่าเจียน คำว่าตั๋ว 2. มีรูปวรรณยุกต์และเสียงวรรณยุกต์ทำให้มีความหมาย เช่น ก๋วยเตี๋ยว แปะเจี๊ยะ เต้าเจี้ยว เต้าหู้ยี้ เต้าส่วนนั่นเอง สุดท้ายคำที่มาจากภาษาอังกฤษ คำที่มาจากภาษาอังกฤษนะ 1. กำหนดเสียงคำในภาษาไทยให้เข้ากับเสียงภาษาอังกฤษ เช่นคำว่ากาแฟ คำว่าโทรทัศน์ คำว่าแป๊บ ต่อไป 2 ใช้คำทับศัพท์ภาษาอังกฤษ เช่นคำว่าฟุตบอล ไอศกรีม และก็เชิ้ต และก็โน้ต และ 3 สร้างคำทับศัพท์บัญญัติ 3 สร้างคำศัพท์บัญญัติขึ้นมาเพื่อใช้แทนคำภาษาอังกฤษ เช่นคำว่าสแตมป์ คำว่าแบงก์ สแตมป์ก็คือดวงตราไปรษณียากร คำว่าแบงก์ก็คือธนาคาร ใช่ไหมคะทีนี้พวกเราไปดูข้างล่างเนี่ยเขาจะแยกยกตัวอย่างคำบาลี คำเขมร คำภาษาจีน และก็คำภาษาอังกฤษมาให้ข้างล่าง ที่เป็นตารางข้างล่างหน้า 65 พวกเราไปเปิดดู ทีนี้พอพวกเราอ่านเข้าใจแล้วให้พวกเราไปเปิดดูแบบฝึกหัดได้เลย teacher ให้พวกเราทำแบบฝึกหัดจนถึงหน้า 67 นะคะ พอทำเสร็จแล้วก็เหมือนเดิมรอเพื่อนเหมือนเดิม แต่แล้วก็คราวหน้าอย่าลืมมาเรียนออนไลน์พร้อมเพื่อนจะได้ไม่ต้องมาดูย้อนหลังนะคะ ถ้าเราเรียนพร้อมเพื่อนเราจะได้ทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกันเลยสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ